หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 จบลง โลกของเราไม่ได้พบกับสันติสุขอย่างแท้จริงครับ แต่กลับก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของความขัดแย้งที่กินเวลายาวนานกว่า 40 ปี นี่คือจุดกำเนิดของสงครามเย็น โลกถูกแบ่งออกเป็นสองซีก สองมหาอำนาจยักษ์ใหญ่ได้ถือกำเนิดขึ้น นั่นคือสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียต แต่นี่ไม่ใช่สงครามตามแบบแผนที่เราคุ้นเคยครับ ทั้งสองฝ่ายไม่เคยสู้รบกันโดยตรง ทว่ามันคือการต่อสู้ทางความคิด และอุดมการณ์ที่ดุเดือด ระหว่างคอมมิวนิสต์กับทุนนิยม เป็นการเผชิญหน้าระหว่างโลกตะวันออกกับโลกตะวันตก เพื่อช่วงชิงอิทธิพลและอำนาจในระดับโลก ทั้งสองฝ่ายต่างสะสมอาวุธนิวเคลียร์อย่างบ้าคลั่ง คำถามเรื่องการควบคุมและกำจัดอาวุธเหล่านั้น กลายเป็นหัวใจสำคัญของความขัดแย้ง ตั้งแต่ยุคของสตาลินไปจนถึงเรแกน จากการแข่งขันสะสมอาวุธไปสู่วิกฤตการณ์ขีปนาวุธคิวบา จากกำแพงเบอร์ลินไปจนถึงสงครามในเวียดนามและเกาหลี นี่คือเรื่องราวของสงครามเย็นครับ เรื่องราวที่จะพาเราดำดิ่งสู่ห้วงเวลาแห่งความตึงเครียด การชิงไหวชิงพริบ และผลกระทบที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในโลกของเราจนถึงทุกวันนี้ จุดเริ่มต้นเมื่อความคิดแบ่งโลก ลองจินตนาการถึงโลกที่เพิ่งผ่านพ้นพายุลูกใหญ่ที่สุดอย่างสงครามโลกครั้งที่สอง ทุกอย่างพังทลาย ผู้คนเหนื่อยล้า แต่ท่ามกลางซากปรักหักพังนั้น กลับมีแนวคิดสองกระแสใหญ่ที่พร้อมจะช่วงชิงอำนาจ และกำหนดทิศทางอนาคตของมนุษยชาติ ฝั่งหนึ่งคือสหรัฐอเมริกา ผู้ที่เชื่อมั่นในระบบทุนนิยมและประชาธิปไตยอย่างสุดใจ พวกเขาเชื่อในเสรีภาพส่วนบุคคล การแข่งขันทางเศรษฐกิจ และการที่ประชาชนมีสิทธิ์เลือกตั้งผู้นำของตัวเอง นี่คือวิถีแห่งการเปิดกว้างและโอกาส แต่อีกฝั่งหนึ่งคือสหภาพโซเวียต ผู้ที่ยึดมั่นในระบบคอมมิวนิสต์ พวกเขาเชื่อว่ารัฐบาลควรควบคุมทุกอย่างเพื่อให้ทุกคนเท่าเทียมกัน ไม่มีความเหลื่อมล้ำ ไม่มีการแข่งขันทางการค้า นี่คือวิถีแห่งการรวมศูนย์อำนาจ และการจัดสรรทุกสิ่งอย่างเท่าเทียมกัน สองแนวคิดนี้เป็นเหมือนน้ำกับไฟ ไม่มีทางเข้ากันได้ และเมื่อสหภาพโซเวียตภายใต้การนำของโจเซฟ สตาลิน เริ่มแผ่อิทธิพลด้วยการจัดตั้งรัฐบาลคอมมิวนิสต์ในประเทศต่างๆ ทั่วยุโรปตะวันออก สิ่งที่มองไม่เห็น แต่รู้สึกได้ก็เริ่มก่อตัวขึ้น นั่นคือม่านเหล็กที่แบ่งยุโรปออกเป็นสองซีกอย่างชัดเจน เป็นการประกาศสงครามทางอุดมการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ที่โลกไม่เคยรู้จักมาก่อน แน่นอนว่าสหรัฐอเมริกาย่อมไม่ยอมอยู่เฉยๆ พวกเขาเริ่มตอบโต้ด้วยนโยบายที่เรียกว่า การยับยั้ง หรือการพยายามหยุดยั้ง ไม่ให้แนวคิดคอมมิวนิสต์แพร่กระจายไปทั่วโลก นี่คือจุดเริ่มต้นของการชิงไหวชิงพริบครั้งสำคัญที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์ไปตลอดกาล
จุดเปลี่ยนที่สำคัญ ความตึงเครียดขึ้นสุดลงสุด ตลอดสงครามเย็นมีเหตุการณ์สำคัญที่เป็นเหมือนคลื่นยักษ์ที่สร้างความตึงเครียดให้กับโลก การปิดล้อมเบอร์ลิน 1948 ถึง 1949 สตาลินพยายามบีบชาติตะวันตกออกจากเบอร์ลินตะวันตก ด้วยการปิดเส้นทางเข้าออกทั้งหมด แต่สหรัฐและพันธมิตรก็ตอบโต้ด้วยการส่งเสบียงทางอากาศครั้งใหญ่ การขนส่งทางอากาศเบอร์ลินนาน 15 เดือน จนสตาลินต้องยอมถอย แสดงให้เห็นว่าการยับยั้งคอมมิวนิสต์นั้นทำได้จริง สงครามเกาหลี 1950 ถึง 1953 เกาหลีเหนือคอมมิวนิสต์บุกเกาหลีใต้ สหรัฐส่งทหารเข้าช่วย สงครามนี้กินเวลา 3 ปี แม้จะจบลงด้วยการหยุดยิง แต่ก็เป็นบทพิสูจน์สำคัญว่าโลกพร้อมที่จะต่อต้านการขยายตัวของคอมมิวนิสต์ กำแพงเบอร์ลิน 1961 เพื่อหยุดยั้งผู้คนที่หนีจากเยอรมนีตะวันออกไปตะวันตก โซเวียตได้สร้างกำแพงเบอร์ลินขนาดใหญ่ขึ้น มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของการแบ่งแยกและกดขี่ที่คนทั่วโลกจดจำ วิกฤตการณ์ขีปนาวุธคิวบา 1962 นี่คือจุดสูงสุดของความตึงเครียดที่โลกเกือบจะเกิดสงครามนิวเคลียร์เลย เมื่อโซเวียตติดตั้งขีปนาวุธนิวเคลียร์ในคิวบา ซึ่งอยู่ใกล้สหรัฐมากๆ โลกก็ต้องหยุดหายใจ แต่สุดท้ายผู้นำทั้งสองฝ่ายก็สามารถเจรจากันได้ ทำให้วิกฤตคลี่คลายลงอย่างหวุดหวิด สงครามเวียดนาม 1955 ถึง 1975 สหรัฐเข้าไปเกี่ยวข้องอย่างมากในเวียดนาม เพื่อหยุดการขยายตัวของคอมมิวนิสต์ สงครามนี้ยืดเยื้อไม่เป็นที่นิยมในสหรัฐ และจบลงด้วยการถอนทหารของสหรัฐ นับเป็นบทเรียนสำคัญของนโยบายยับยั้ง
จุดสิ้นสุดเมื่อม่านเหล็กพังทลาย และแล้วเกมที่ยืดเยื้อมานานกว่า 4 ทศวรรษ ก็เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุด มันเริ่มต้นเมื่อผู้นำสหภาพโซเวียตคนใหม่ มิคาอิล กอร์บาชอฟ ก้าวขึ้นมา เขามองเห็นแล้วว่าประเทศกำลังเหนื่อยล้า กำลังถังแตก จากการทุ่มงบประมาณมหาศาลไปกับการแข่งขันอาวุธ เขาจึงตัดสินใจครั้งใหญ่ ด้วยการริเริ่มนโยบายปฏิรูปที่ชื่อว่า Glasnost ความเปิดเผย และ Perestroika การปรับโครงสร้างเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นการเปิดประเทศ และเปิดโอกาสให้ประชาชนมีเสรีภาพมากขึ้น นี่คือสัญญาณสำคัญที่บอกว่าโซเวียตไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว กอร์บาชอฟกล้าที่จะยื่นมือออกไปหาโรนัลด์ เรแกน ประธานาธิบดีสหรัฐ ทั้งสองผู้นำได้พบปะกันหลายครั้ง สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ และที่สำคัญที่สุดคือการลงนามในสนธิสัญญา INF ปี 1987 เพื่อลดจำนวนอาวุธนิวเคลียร์ เป็นครั้งแรกที่มหาอำนาจทั้งสองยอมลดอาวุธร้ายแรงลง และแล้วสัญลักษณ์ที่จับต้องได้ของการแบ่งแยกโลกอย่างกำแพงเบอร์ลินก็ถูกทลายลงในปี 1989 ผู้คนจากสองฝั่งที่เคยถูกกั้นด้วยอิฐและปูน ได้กลับมาโอบกอดกันอีกครั้ง เป็นภาพประวัติศาสตร์ที่บ่งบอกว่ายุคสมัยแห่งการแบ่งขั้วกำลังจะสิ้นสุดลง หลังจากนั้นไม่นาน ในเดือนธันวาคม 1991 สหภาพโซเวียตก็ล่มสลายอย่างเป็นทางการ ประเทศยักษ์ใหญ่ที่เคยเป็นคู่ปรับตลอดกาลของสหรัฐ ก็ถึงคราวแตกสลายและสิ้นสุดลง
บทสรุป มรดกจากสงครามเย็น สงครามเย็นที่กินเวลายาวนานกว่า 4 ทศวรรษได้ปิดฉากลงแล้วครับ แต่ผลพวงของมันยังคงก้องกังวาน และกำหนดทิศทางโลกของเรามาจนถึงทุกวันนี้ มันเป็นมรดกอันยิ่งใหญ่ที่ทิ้งไว้ให้เราได้เรียนรู้ ลองมองไปรอบๆตัวเราสิครับ โลกที่เปลี่ยนไป สงครามเย็นเปลี่ยนโลกจากสองขั้วอำนาจ มาเป็นยุคที่สหรัฐก้าวขึ้นเป็นมหาอำนาจเพียงหนึ่งเดียว นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของกำลังทหาร แต่เป็นการแผ่อิทธิพลทางเศรษฐกิจ การเมือง และวัฒนธรรมไปทั่วโลก ระบบทุนนิยมเสรีที่เคยเป็นเพียงหนึ่งในทางเลือก กลับกลายเป็นกระแสหลักที่หล่อหลอมเศรษฐกิจเกือบทุกประเทศ บทเรียนจากความหวาดกลัว สงครามเย็นแสดงให้เห็นว่า ความขัดแย้งทางอุดมการณ์สามารถนำโลกไปสู่ปากเหวแห่งหายนะได้อย่างไร การแข่งขันสะสมอาวุธนิวเคลียร์ทำให้มนุษยชาติอยู่ภายใต้ร่มเงาของความกลัวตลอดหลายสิบปี แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นเครื่องเตือนใจถึงความสำคัญของการทูต การเจรจา และการประนีประนอมเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่ไม่อาจแก้ไขได้ ร่องรอยในปัจจุบัน สงครามตัวแทนที่เกิดขึ้นในหลายประเทศ ทิ้งรอยแผลเป็นและความขัดแย้งที่ยังคงปะทุขึ้นมาให้เห็นจนถึงทุกวันนี้ การแบ่งแยกทางการเมือง การจารกรรมข้อมูล หรือแม้แต่การแข่งขันทางเทคโนโลยีที่เราเห็นกันในปัจจุบัน ล้วนมีรากฐานมาจากยุคสงครามเย็นทั้งสิ้น สงครามเย็นอาจจบลงไปแล้ว แต่เรื่องราวและบทเรียนจากมัน ยังคงสำคัญอย่างยิ่งสำหรับเราทุกคน การทำความเข้าใจในอดีต จะช่วยให้เรามองเห็นปัจจุบันได้อย่างชัดเจนขึ้น และเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตที่ยังคงเต็มไปด้วยความท้าทาย และคุณล่ะครับ คิดว่าอะไรคือมรดกจากสงครามเย็นที่ส่งผลต่อชีวิตคุณมากที่สุด
ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง หากคุณชอบเรื่องราวเหล่านี้ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ หรือหากมีเรื่องใดที่คุณผู้ชมสนใจ อยากให้เราทำ ก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ